ค่ะเด็กๆเตรียมเล่มนี้นะคะลูก เรื่องราวเกี่ยวกับบุคคลและสถานที่แวดล้อมเด็กเล่มหนึ่ง
ค่ะเด็กๆมาดูหน้านี้นะลูกนะ ภาษาน่ารู้นะคะ ให้เด็กๆเขียนตามรอยประในคำที่ตรงกับภาพ เห็นไหมคะ โรงพยาบาล นี่ hospital เด็กๆดูนะคะ คุณครูจะเขียนใส่ตรงนี้ให้ H O พิมพ์ใหญ่นะลูกนะ เพราะว่าในรอยประเป็นพิมพ์ใหญ่นะคะ S P I T A L นี่ hospital คือคำนี้เด็กๆดูสิคะ H มีเหมือนกัน O S P นี่มี P กับตัว T แสดงว่าอันไหนถูกคะ อันข้างบนถูกนะลูกนะ เขียนตามรอยนะคะ เขียนแต่อันที่ถูกนะ อันข้างล่างไม่ต้องเขียนนะ พอเราเจอตัวแล้วเขียนเลยค่ะ ลากลงมาเส้นตรงแล้วก็ขีด ตัว O S ค่อยๆเขียนนะคะ ตามรอยเขามีรอยประให้อยู่แล้ว P ขึ้นไปเส้นเดิม I T A O L ถ้าเด็กๆเขียนเลยนะคะ ลูกลบ แล้วลูกก็เขียนใหม่ คุณครูเขียนไม่ตรง คุณครูก็ลบนะลูกนะ แบบนี้นะคะ นี่ hospital นี่แบบนี้ตรงกันนะคะ ต่อไป ข้อที่2ถนน คุณครูจะเขียนให้ แล้วก็เด็กๆก็เทียบกันกับคุณครู นี่ ตัวไหนคะ R เหมือนกันนะ O นี่อยู่ตรงนี้ R O A D R O A D เขียนเลยค่ะ R ตัวพิมพ์ใหญ่นะคะ O A D ต่อไป ข้อที่3ดอกบัว T U S นี่ โลตัสอยู่ตรงไหนคะ L เหมือนกัน O เหมือนกัน T ตัวนี้ตัว T ตัวนี้ตัว U แสดงว่าข้อนี้ ลูกก็เขียนเลย L ลากไป O วงกลม T U S นี่แบบนี้ค่ะ ต่อไปอันสุดท้ายนี่วิศวกร Engineer คุณครูเขียนข้างบนนะลูกนะ ข้างล่างไม่มีที่เขียนนะคะ E N G I N double E R E E เหมือนกันไหม เหมือน ต่อไป N N นี่ตัวนี้เห็นไหมคะ แสดงว่าอันนี้ถูก G I N E E R นี่ตัวนี้ถูกนะคะลูก E พิมพ์ใหญ่หมดเลยนะคะ ในรอยประนะ N G I N E R นี่ Engineer นะคะ เห็นไหมคะ แค่นี้เอง อันที่ไม่เหมือนลูกไม่ต้องเขียนนะลูกนะ เขียนแค่รอยประที่ตรงกับรูปภาพเท่านั้นนะคะ แบบนี้เลยค่ะ